สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับณัฐ เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ณัฐมีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota Altis 1.6e CNG นะคะ คันนี้รถปี 2014 จดทะเบียนปี 15 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานได้ 2 ระบบนะคะ ทั้งน้ำมันทั้งก๊าซ CNG เลยนะคะ เป็นก๊าซติดตั้งจากโรงงานเดิมแท้นะคะ ลูกค้ารับรองว่าปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงนะคะ ใครที่เดินทางไกลๆ หรือออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ ก็ได้คันนี้ไปรับรองว่าคุ้มค่าต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ตัว CNG ติดตั้งจากโรงงานแบบนี้นะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามีแค่คันเดียวนะ เข้ามาคันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพามาชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นโฉมก่อนโฉม minor change นะคะ จะเป็นโฉมกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นอยู่นะคะ ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้เลยนะ 4กไก่คระฆัง 6334 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นนะคะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆ โคมเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กจากโรงงานเช่นกันนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ เป็นยางปี 2019 ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งนะคะ ลูกค้าช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ รอยซีลเดิมๆ หัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างนะ เพชรยนต์การันตีให้อยู่แล้วนะคะ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้าง คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รอบคันไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนหรือชนหนักเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะคะ รับรองว่าใครได้ไปนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายของรถคันนี้นะคะ ก็ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะสองฝั่งนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นตัว CNG นะคะ ติดตั้งจากโรงงาน 100% รับรองว่าปลอดภัยได้มาตรฐานนะคะ กระจกหลังนะติดตัวไรฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่างที่บอกตัว CNG นะคะ ติดตั้งก๊าซจากโรงงานมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ หรือว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจโทรมาหาณัฐได้นะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐนะคะ พาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะอยู่ที่ 149,647 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปนะคะ จากศูนย์บริการได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆนะคะ สวยๆเลยนะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ ลูกค้าได้เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้านข้างด้วยนะคะฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะสวยๆนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ สวยๆเลยแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆกันเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าใครได้ไปนะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะคันนี้นะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆนั่งกันสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะเขาก็จะมีในส่วนของถังก๊าซ CNG เนาะอยู่ด้วยนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือพอให้เราได้เก็บสัมภาระวางสัมภาระได้นะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะคะ เขามีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้นะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าไม่เคยจมน้ำมาอย่างแน่นอนโครงสร้างเดิมๆนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ถังแก๊สนะคะ ติดตั้งได้มาตรฐานจากโรงงานนะคะ นี่มีสัญลักษณ์ของโตโยต้านะคะ ติดอยู่นะคะ รอยจุด mark แต้มสีนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ รับรองว่าใครได้ไปคุ้มค่านะคะ วิ่งทางไกลเนี่ยคุ้มเลยนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงบอดี้ด้านหลังนะคะ ก็กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่างที่บอกห้ามพลาดนะคะ รถติดแก๊สมีคันเดียวเท่านั้นนะคะ ได้รับรองมาตรฐานจากโตโยต้านะคะ คันนี้ลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะ รับรองว่าใครได้ไปปลอดภัย 100% การใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะคะ โทรหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรเข้ามา add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวณัฐนะคะ พาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ บวกก๊าซ CNG นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 122 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปนะคะ จากทางศูนย์บริการได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถสีเดิมนะ ไม่ใช่รถแท็กซี่กับสีอย่างแน่นอนนะคะ ตรวจสอบประวัติได้นะคะ คันหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆเลย ในส่วนของรอยซีลนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงาน จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6E CNG นะคะ รถปี 14 จดทะเบียนปี 15 นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีอยู่แค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรณัฐนะคะ 82609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะคะ ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ